มาแล้ว นี้แมวคลอดลูกมานะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองนะครับ แต่ว่าเป็นลูกกรอกนะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ คลอดออกมาแล้วตาย แม่ก็ไม่กินรก ไม่กินอะไรเลย ทิ้งไว้ให้แบบนี้เลยนะครับ เป็นลูกกรอกแบบนี้เลย
ได้ละ
ไม่หายใจแล้ว เขียวแล้ว
ในมือแล้ว
เนี่ยครับเป็นรกแบบนี้เลยนะครับ น่าจะยังมีท้องอีกครับ ไม่มั่นใจว่าตายหมดหรือเปล่า แต่สองตัวนางไม่กินรก ไม่ทำอะไรลูกเลยนะครับ สภาพนี้เลย เขียว นะครับ เป็นลูกกรอกแมว แบบนี้เลย ไม่มั่นใจว่าเกิดจากอะไรนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้ว นี่ครับ อายุครบนะครับ อายุครบ แต่ ไม่กินรกเบงกอ ปกติคอกนี้แม่นี้ไม่เคยมีปัญหานะครับ แม่นี้คลอดปกติเลย แต่ว่าตัวนี้คอกคอกนี้เริ่มมีปัญหา ไม่ยอมกิน นี่เป็นนี่นะครับ ทรายแมว นะครับ เอาทรายแมวออกก่อน ตัวนี้ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ เพราะว่าตัวที่แล้วมา ผมไปฉีกถุงรกออก แต่ตัวนี้สมบูรณ์มาก ครับ รกเลิกอยู่ครบแม่ไม่กินเลย นะครับ
วางแล้วสวย
หน้าตาน่ารักด้วย หน้าตาน่ารัก
ถ่ายจริงก็
อืม ลิ้นเขียวแล้วนี่ ลองดูว่าหลังตีนออกมาเนี่ย
ฮะ อืมเอาตีนออก
ไม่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 ขยับ นะครับ ก็เดี๋ยวคงจะ เก็บไว้เป็นความเชื่อนะครับ เพราะว่าคนโบราณเชื่อว่าลูกกรอกแมวจะให้คุณนะครับ จะให้คุณมากกว่ารกแมว นี้เป็นลูกกรอกทั้งรกทั้งแมวเลยนะครับ ก็คงจะเก็บไว้แบบนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะทำบุญไปให้น้องนะครับ สองตัว ตัวอยู่ไหน อันนี้คือตัวเก่า อันนี้คือรกตัวเก่า ตัวเมื่อเช้า โอ้ นี่คือตัวเมื่อเช้านะครับ ก็คนโบราณไหว้คลุกขมิ้นไว้นะครับ จะไม่ให้ เน่านะครับ ตัวนี้คงต้องคลุกขมิ้นเก็บไว้แบบนี้นะครับ ก็เป็นความเชื่อนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ นอนน่ารักมากเลย นะครับ ขอบพระคุณครับ